สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่ก็เป็นร้านดวงเศรษฐีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างแร่เหล็กน้ำพีแล้วก็ไหลน้ำพีเพชรน้ำพีของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ บางคนบอกว่าแร่เหล็กน้ำพีกับไหลน้ำพีเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยกันค่ะ นี่นะคะที่เห็นก็คือเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะคะ ก้อนใหญ่ แร่เหล็กนะคะ เราจะขุดออกมาจากดินนะคะ เขาก็จะมีเป็นแหล่งนะคะ เป็นดินที่อยู่บ้านน้ำพีตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันนะคะ ของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เดียวนะคะ นี่นะคะที่เขาเอาแร่นี้นะคะ ไปหลอม หลอมเสร็จแล้วก็ตีออกมาเป็นมีดนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือแม่เหล็กนะคะ สามารถดูด ดูดได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ แม่เหล็กดูดติดนะคะ คือแบบนี้ อันนี้ก้อนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาก้อนเหล็กให้ดูค่ะ อันนี้คือแร่เหล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็กดูดให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ติดทุกก้อนเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้แม่เหล็กดูดติดทุกก้อนค่ะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือแร่เหล็กน้ำพีนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะว่าไหลน้ำพีแตกต่างจากแร่เหล็กน้ำพีอย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดไหลน้ำพีนะคะ เราสามารถที่จะเป่าออกมาเป็นรูปวงกลมวงรีต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็มีหลายสีนะคะ หลายขนาด อยู่ที่ช่างนะคะว่าช่างจะเป่าเป็นแบบไหนนะคะ ทุกทีก็จะมีแต่แบบวงกลมนะคะ แต่ตอนนี้ช่างพัฒนานะคะ เขาก็จะใส่พิมพ์ แล้วก็เป่าเป็นไหลวงรีวงกลม แล้วก็รูปปิงนะคะ รูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป่าได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไหลน้ำพีนะคะ ไหลน้ำพีกับแร่เหล็กน้ำพีแม่เหล็กจะดูดอันไหนนะคะ ดูนะคะ นี่คือไหลน้ำพีนะคะ แม่เหล็กดูดไม่ติด นี่นะคะ ไหลน้ำพีแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะคะ แต่ถ้าเป็นแร่เหล็กน้ำพีแม่เหล็กจะดูดติดนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของไหลน้ำพีกับแร่เหล็กน้ำพีนะคะ ไหลน้ำพีก็คือเป็นแร่นะคะ แร่ก้อนหินค่ะ แล้วก็เอามาเป่าด้วยความร้อนสูงนะคะ แล้วก็ลมนะคะ เป่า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 ออกมาจนเขาละลายนะคะ ละลายออกมาเป็นเม็ดไหลน้ำพีเป็นสีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียวนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินเขียวดำนะคะ แล้วแต่ว่าจะเป่าออกมาแต่ละครั้งอาจจะมีสีเพี้ยนนะคะ ก็ได้เป็นสีขาวสีฟ้านะคะ แล้วก็ดูนะคะ เป็นสีฟ้าฟ้าแบบนี้นะคะ สีขาวก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นสีใสนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือแร่ไหลน้ำพีนะคะ แร่ไหลน้ำพี อันนี้ก็จะเป็นสีใสนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแร่เหล็กน้ำพี อันนี้แร่เหล็กน้ำพี อันนี้ไหลน้ำพีนะคะ ดูความแตกต่างกันเลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาสอบถามแอดมินนะคะว่าแร่เหล็กน้ำพีกับไหลน้ำพีต่างกันยังไงนะคะ สินค้าของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นแหวนข้อมือกำไลต่างๆนะคะ เราก็มีจำหน่ายนะคะ เพื่อพกติดตัวไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแร่เหล็กน้ำพีไหลน้ำพีนะคะ ไหลน้ำพีสามสี สีเขียว สีน้ำเงิน สีดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปิงนะคะ สีดำ เชือกเทียนสีดำ แล้วก็เชือกเทียนสีแดงนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ บางคนบอกว่ามีแบบบูชาเป็นต้นไหลไหมเพื่อจะเอาไปวางไว้บนหิ้งพระนะคะ แล้วก็จะมีต้นไหลสีเงินแล้วก็สีทองค่ะ แบบนี้นะคะ แบบเป็นคู่กันเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สินค้าก็สามารถเข้าไปดูที่ดวงเศรษฐีนะคะ Facebook ดวงเศรษฐี Facebook แฟนเพจดวงเศรษฐีนะคะ หรือจะเข้าไปใน TikTok ร้านดวงเศรษฐีนะคะ เรามีทุกช่องทางเลยนะคะ หรือติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง หก นะคะ เรายินดีบริการทุกๆท่านนะคะ คนที่บูชาไปแล้วส่วนมากนะคะ ก็จะมารีวิวให้ บอกว่าได้โชค ก้อนเล็กก้อนโตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถูกลอตเตอรี่สองตัวท้ายหรือรางวัลใกล้เคียงนะคะ คือรางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือรางวัลใกล้เคียงนะคะ หนึ่งแสนบาท ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ